อันนี้นี่มันแม่นเฮ็ดยังเนาะ ฮะเฮ็ดผงแดงวะ เออสองอัน สีเดียวสีเสือแต่
โอ้โห
ไข่มันเนาะบไดิพากันเอามีดมาเนาะ
มีดนะคะไม่เย็บเย็บเย็บ
ฮะ
ทางล่าง
<laughs> เกือบเนาะ เย็บเกือบเย็บ นี่สีไข่มันโบแมนสีไข่ได้นี่มันลายไข่ได้นี่ ที่บหวดทุกคนไปใส่เบิดเนาะโหห้ากับเห็นไป ป้อม เพื่อนเจ้าคน สวัสดีท่านผู้ชมก็หกก็สอง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้กะ <laughs> พอดีมาตั้งโกนแล้วก็เพิ่นว่าเฮ็ดอยู่แถวนี้ก็ออกเนาะก็เลยแบบว่าส่วนเพิ่นให้พามาหาอีกเนาะอยากหาเฮ็ด แล้วก็เมื่อกี้เก็บไปหน่อยหนึ่งแล้วเนาะได้เฮ็ดมันมีเฮ็ดหาดเนาะเฮ็ดแดงๆมันจะแบบรสชาติแบบฝาดๆจักหน่อยแล้วก็มีเฮ็ดอะนะ ผึ่งนกเขียนเนาะ เฮ็ดหยังอะนะ เออ อันนี้ก็จะเป็นป่าโคกตอนนั้นที่เคย มาขุดแมงขนุนเมื่อปี ที่แล้วนี้เนาะ แล้วก็เบิ้งป้อม ไป เด้เฮ็ดเก็บเมื่อกี้นี้เนาะนี่เฮ็ดหาดกับเฮ็ดนกเขียน นี่ทุกคน อันนี้เฮ็ดละโงกอีก เบิ่งว่าเทื่อนี้เขาสิได้ลายไปได้เนาะมื้อเช้านี้ได้นิดเดียว
ไปหาคุณ
แต่ว่าผู้ได้มากก็ได้เป็นขู่กับแม่นบ่
อืม
เออลองเบิ่ง ขอมน้ำหนา <laughs> นี่เห็นปะ น่ะ
เป็นไง
เฮ็ดนกเขียน
ดอกเทียน
คล้ายๆเฮ็ดผึ่งเขาเนาะ
น้อยเลยเป็นยังไง
เอา เด็ดตีนมันออกเลยเด็ดตีนมัน เออไว้ให้มันเกิดใหม่
มีดกับเทียนเขา
มีดก็บ่ได้มา ฮะ เฮ็ดปวงนี่บ่แม่นทางนี้บ่ ทางอื่นอีก ที่ไปเฮ็ดหานี่
เป็นหา
แสบเด้
เห็นอันนี้ห้ามบ่ได้เอา
เฮ็ดอันนี้เลยแสบมันหึ่นๆ
เห็นห้ามบ่ได้เอา
โอ้ยเก็บหล่นเฮ็ดหาดมันละแสบเฮาแสบ
มันเป็นตายา
มันแสบ
กินนะ
นี่เด้ นี่ เรื่องอยู่แต่มันคือมีดอกเดียวเนาะ บ่เอาดอกปีมันนี่ไว้ให้มันเกิด
มันมีแบบเดียว
<laughs> สิเลือบ่ นี่หยัง อันนี้แม่นบ่เฮ็ดผึ่งนี่นะ เฮ็ดเบื่อ
นะ
เห็นบ่ ไข่ให้ละโงกสิเออบอลเขาเอาแล้วเขาว่าได้เก็บมัน
ของดอก
ใช่ โอ้กำลังจุ่มๆกำลังงามแล้วแต่มันดอกหน่อยเนาะ ป่านี่ก็สิมีอยู่มันสุ่มๆแล้วมันเป็นแบบดินทรายเนาะ นี่เลยดอกนี้
เคยเห็น
เฮ็ดผึ่งจะจ้อย
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดผึ่ง ดอกมันก็แม่น
เออ
นี่ลายดอกอยู่ค่ะมันดอกบอกงามเนาะ
มันเฒ่าแล้ว นั่นล่ะ
อันนี้นี่มันแม่นเฮ็ดยังเนาะ
เฮ็ดเพิ่งแดง
ฮะเฮ็ดผึ่งแดงวะ
แดงด้วย
เออสองอัน บ่มีอัน ไข่เนาะเล็บมีประโยชน์ตอนนี้เนาะ สีเดียวสีเสือแต่ มันได้ดอกนะ งามขนาด
อุ้ย งามมันดิ
งามเนาะ ได้ตัวนั้นจ้ะ
งามงาม
แกะออกแน่ตีนมาค่ะไว้ให้มันเกิด
เกิดละ
ไม่ต้องเอาเสืออันหมด
ในใจเฮ็ดอันนี้ นี่
ใช่ เออแสดงว่ากวดห้ามึงดูสะ เดี๋ยวมันมีหมูอีก อุ้ยเหีย <laughs> หัวเหีย นี่มันต้องมีหมูมันเดี๋ยวต้องกวดก่อน
ไอ้เพิ่งแดงป้าเอาเสื้อมาเคดูป้า มาเคดู
เห็ดเผิงแดง
ไอ้เพิ่งแดง
ใช่
เดินหน้า
โอ้แสดงว่ามันออกเป็นหมูนี่เนาะ
เดี๋ยว
ใช่ ป่าบอนเห็ดเผิงนี่เสร็จเลย ใช่ป่ะ
เห็นว่านั่งเห็นว่า
เบิ่งดูทางฝุ่นตายยังไงล่ามาให้เห็น กำลังออกกำลังงามเลย โอ้เห็ดหนูเคียนแป้งปลาแค่นี้มีแต่ปลาหนูเคียนนี่เนาะ เด็
บางทีก็ยี่พ่อได้กินได้อย่างเราเป็นค่าซื้อมาใส่
เด็กสอง เช้านี้เลาะแท้เลาะวะ
เครื่องแดงนะบ่เป็นค่าซื้อ
บ่เห็ดหนูเคียน งามแท้ยังวะ ลองจุ่มๆ
ลงขึ้นไป
ที่ไหน
ลงจะไม่เดียวนะ
ลงนะจ๊ะ
ให้เดียวนะ
โอ้
ลงตัวนี้
นี่
ลงเลย
ไข่มันเนาะบไดีพากันเอามีดมาเนาะ
มีดนะคะไม่เห็นมีดนะ
ถ้ามีดบ่เห็น
ไปไปไปซะไป
คือ
ห้ามมันนี่
ไข่ไก่ ใส่
มีดอกหนึ่งมีดอกหนึ่งเดี๋ยวใส่ เย็บเย็บเย็บ
ฮะ
ทางล่าง
<laughs> เกือบเนาะ เย็บเกือบเย็บ พี่ผู้ไทยเนาะ ว้าย นี่ทุกคน
นี่ดอก
ลักษณะ มันหาบ่ออกลายเนาะ มันออกแต่น้อยๆ
พี่ตอนนั้น
งามดีเนาะ แสดงว่าแถวนี้ปลาให้ละงกแล้วมันบ่เนี่ย
แม่มันเลย
อ๋อ
กับมันเอาง่ายนะแม่มันเลยทัน
อันนี้มันบ่ทัน แสดงว่านี่หมูน้อยนี่โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้เขาน่าจะกวดเบิ่งเนาะนี่คน นี่ อันนี้ยังหน่อยอยู่เนาะไข่น้อยกับไข่ใหญ่
เออไข่มันเป็นอะไร แต่ห้องมันเอออยู่ ไข่
ไข่ปั้นไข่เป็ดไข่ไก่ เบิ่งรู้จะว่ายังมีอยู่ปะจ๊ะ อันนี้สีไข่มันบ่แม่นสีไข่เด้นี่มันลายไข่เด้นี่ แต่เสียดายเนาะ
มันน้อย
หน่อย เอาตัวหน่อยเอาไว้ก่อน
ทำตัวใหญ่กัน
เอาตัวใหญ่ เป็นยัง นี่ทุกคน แสดงว่าปลานี่แม่นเฮ็ดละโงกข้าวได้นี่พวกไข่ ไข่ได้นี่ กำลังหน่อยๆเนาะ เห็นไหมหมอ มีอันเดียวบ่ ร้อน ทั้งร้อนทั้งหิวน้ำ <laughs> ไปลืมจับน้ำมาฮะ
เป็นลมแล้ว เป็นลมแล้ว
สิเป็นลม นี่ทุกคน สามบ่เออ สามดอก
ก็แฝดมันนะ
ฮะ เนาะ
ดึงอะไรวะ
เอาออกก็ได้อันตีนมันค่ะเราบ่ได้กินดอกเผื่อไปล้างมันก็เลยออก
มันบ่งาม ออกแล้วบ่งาม
เอาออกโลดยามัน ตัวนี้เนาะทุกคน ไม้ตำหัวเพิ่น ยังแข็งได้ล่ะเนาะ นี่ ยังแข็งอยู่อ่ะ กำลังงาม คุณดูบ่มีหมูอีกบ่ ผักติ๋วกำลังงามทุกคนนี่ ไปใส่แกงเห็ด จะได้มาปลูกอยู่แต่ที่เอาเมื่อปลูกแล้วมันตาย ต่อมันต้องกลนเมื่อต่อที่คณะมวน ที่แม่งงาม อ้วคณะ แห้งเด็ดแห้งแตก ได้ พอแล้ว ทุกคน ตอนนี้ ที่บหวดทุกคนไปใส่เบิดเนาะ ห่วงห้ากับเห็น ไป ป้อม เพื่อนเจ้าคน ลงกันเนาะทุกคน <laughs> ด่าไปเมื่อย่างเมื่อไป เนาะ ก็สิได้ย่างกลับไปพุ่นแหละพี่น้องแต่ว่าทิพย์กับหัว ทางนี้ที่จะไปนี่มันแมนบ่หรือว่าต้องไปทางนี้เนาะมันต้องไปทางนี้หรือว่ามันจะไปทางนี้กับฮูเนาะแต่ทิพย์คิดว่ามันน่าจะไปทางหน้าทิพย์นี่แหละ ก็เลย ลองย่างไปทางนี้เอา <laughs> ลงก่อนเนาะ หรือว่าสิทาเพิ่นอยู่นี่ดีหรือว่าสิกลับเนาะ ไป บ่เห็น จักสิแม่นเพิ่นเลาะไปทางไหนเมื่อกี้นี่คือเข้าข้างนี่นำกันเลยพี่น้องหรือเพิ่นสิเลาะลงหลุมกับผู้ แต่ทิพย์ก็บ่กล้าเข้าไปเลยคนเดียวเนาะ เมื่อยบ่ด่ะ เมื่อยบ่ เมื่อย ทุกคนหลังจาก ประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไปเนาะตอนนี้ทิพย์ก็ หาทางออกจากป่าได้แล้วเนาะ มากับแพนด้าสองคน นี่แล้วก็นี่ จือได้ละจือ เห็ดตก จือที่ยังไหลแล้วเนาะแล้วก็มี เสื้อผ้าแม่น้องวิวตากอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นๆเพิ่นสิมาฮอดเที่ยงหรือยังเนาะอาจจะยังบ่ทันมาเนาะทิพย์น่าจะมาก่อนทุกคน ค่าไปนี่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่า ค่ามาเนี่ย สุดๆมะม่วงพี่น้อง ตกแล้วเนาะ ตอนนั้นก็แดง นี่ ม่วง ถ้าเบิ่งเด้อเดี๋ยวที่ไปหอดหันแม่น้องนิวต้องถามหาคนอื่นๆอยู่ไส <laughs> แจ๊ะ จัง จังไง เฮ้ย ยังไง ฮะ
ขายยังก่อนลาขายยังก่อน
มึง ให้ตายชื่อน้ำเพิ่นลืมเพียงก็เลยบ่ได้กินน้ำ
เออไว้ไปหอด ที่ได้แล้วนี่
ฮะ
ตายพเห็นน้ำตังจุโลอยู่นี่ ใช่ไว้แต่มองมองในตายแป้วแล้ว
ตายใช่จักเขาอยู่ในใช่
เอา
<laughs> ลงกัน
ลงกันเด้ๆใช่นะ
จักเขาอยู่ในใช่ห้าเว้น
มึงมาถึงทางเซย
หน่อยก็เอา
ก็สิบ่ <laughs> บ่หาขัวปลาแล้วบ่ปานนี้ โทรบอกมัน เบอร์มันก็มี แม่น
หอดแล้ว
<laughs> เข้าหา เออหอดแล้วจักมาได้แหละงุ่มเท้ามาแล้วว่าถือทางเฮือนมาเถื่อนเลย
คิดไปคิดไปเจ้าว่าบูแมนทางนี้อยู่จักยันทางนั้น
เออทางนั้นว่าและหาและป่านนี้วะ
หอดเสื้อ
มาแล้วได้อยู่บ่เฮ็ดฮะ เออ
งมๆอยู่กับโทรศัพท์หั่น
เกือบต่อ
ใช่จ้ะ
บ่จัก
เอามาแต่มึงคนเดียว
มันยางมาตามทาง
เรามาด้วยเรามา
เอา
เขายางมาตามป่า
จ้ะ
ไปหอดซะกว่า
โอ้บักไกลๆหนึ่งยางมาก็บักไกล
เออ วางเวิงอยู่กับบ่มีอันคาร
ถ้ามันไม่ได้ยิน
ได้บ่เฮ็ดพานะ บ่มี หอดใจ
ของดี
เออมันอยากบ้านเนาะค่ะเอาออกด้วยล่ะ
เบิ่งอันจับขึ้นมาเบิ่งดู ได้ซ้ำเก่าหั่น
มันบ่มี
ซ้ำเก่าแต่ตอนนั้นเตี้ยนี่
อยากกินเลยเนาะ
หรือได้ใหม่นะบ่
ตืบเกาดอกนะ
มันบ้าน
เติมเก่าดอกหนึ่ง
ถ้ารู้ว่าสิได้สำนีกลับเนาะแต่เป็นไรสำนีก็พอเลย
เออ เอาละเอ้ยเอิ้นห้าบ่ได้ยิน ใช่สับปะเลน
มาตำลัง
เออมาทีละคน
หอดทีละคนทยอยมาทยอยมา
เบิ่งเป็นได
ยาน่ะ
เออ ตั้งแต่ต้นนั้นหั่นติ
น้ำน้องข้ากระติก
มาทีละคน
มาแต่ละคนนะเบิ่งดอกสิกันเบิ่งใดเพียงใด
เชื่อของปลานะ เดี๋ยว
เอ๊ะ
เออ
เอาเห็ดเพิ่งแดง
งามเด็ดละเชื่อ
อีนายนะอาจจะได้รอนเราเองนะสกตานึง
เอาอยู่เสือ
มีอันพลเดินนาครับบักลี่นะ
มาเอาพี่ประชานะมันคนมีเฮากันแล้ว
มีเฮาไปเฮาอะไรนี่เฮาก็จะเฮาไปซื้อ
เราไปผู้เดียวเราก็ยาก มันค่อยๆมันสิแข็งแข็ง
เครื่องคุพี่น้องเด้ พอดีเครื่องคุ
มันแข็งเด้
พอดีได้หม้อแกงหนึ่งหม้อแกงใหญ่หนึ่งเนาะ
อย่ายุดบ่ วันประหัดยังดำข่อยยังเอา
นี่ทีมน้ำมักเฮ็ดจังสินี่เฮ็ดหาดนี่มันจะขึ้นๆหน่อยหนึ่งมันแซ่บ เฮ็ดแบบนี้แซ่บ
เดี๋ยวก็ได้ไปตามแต่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวฮะตามฮะน่ะมีได้น้อง
แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้บ่มัก
ทำจ้าง
ดอก
เฮ็ดนางนี่บ่มัก
นะมันสิย่าบ่เอา
มันไม่ได้น้อง
ละโงกนี่กินได้อยู่แต่ว่าบ่มัก
บ่พูดนะมันก็รถดูดเฮินจักดูดเฮินแล้วก็ได้
เอออันนี้แหละเออ
มันไม่ได้น้ำก็ได้ก็แล้วแหละ
เฮ็ดเป็นเกล็ดๆจังซี่นะที่มัก
จักดูกับมีจักช่องขันมันก็ไม่ทันได้
ฮะ
ถ้ามีจักช่องขันแล้วไม่ทันขันดูดน้ำนะ ตัวนึงกับไทยตัวนึงกับดูด
<laughs> มาทีละคนเนาะ นี่
มีจัก
หาไปเทียมบ่อยแล้วทุกคน
บ่นะจักตั้งนี่
ได้ไล่กว่ามื้อเช้านี้หน่อยนึง
ได้เลย แม่ จักตั้งได้
แม่รถไทย
กาคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
จักตั้ง